มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน งงกันทั้งผับค่ะ เอ็ม นันทวัฒน์โดดขึ้นบูธดีเจ คว้าไมค์ประกาศลั่น ผมไม่ได้โดนเตะ เชื่อว่าหลายคนคงจำได้ดีสำหรับเรื่องราวของดาราหนุ่มเอ็ม นันทวัฒน์นะคะ ซึ่งโดนม้าออนภาแตะเข้าไปที่ใบหน้าที่ประเทศเกาหลีนะคะ ล่าสุดค่ะ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำเอาหลายคนถึงกับงงนะคะ ที่สถานบันเทิงวอร์มอัพจังหวัดเชียงใหม่ ขณะที่ดีเจกำลังเปิดเพลงอยู่นั้น หนุ่มเอ็ม นันทวัฒน์อยู่ๆก็ได้ขึ้นไปในบูธของดีเจ คว้าไมค์ประกาศบอกว่าผมโดนตบไม่ได้โดนแตะ ซึ่งในผับก็มีโอลีฟโตเกียวเนยกรอบอยู่ด้วยค่ะ ทางด้านเพื่อนของโอลิฟเองทำการบันทึกคลิปเอาไว้นะคะ บอกว่าหลังจากเสร็จจากขายขนมกับโอลิฟก็ได้ไปเที่ยวที่ร้านวอร์มอัพแถวถนนนิมานเหมิน และเข้าไปในโซนข้างใน ตอนนั้นนักท่องเที่ยวเยอะมากๆ และเวลาประมาณ หนึ่งนาฬิกาสามสิบห้านาทีจู่ๆเอ็มนันทวัฒน์ก็ขึ้นไปในบูธดีเจคว้าไมค์ประกาศออกไปว่าผมอยากให้ทุกคน enjoy และเชื่อในสิ่งที่ผมอยากจะพูดนะครับ ผมโดนตบ ไม่ได้โดนแตะ พูดเสร็จก็ลงเวทีทันทีค่ะ เรียกว่างานนี้ทำพากันงงไปตามๆกันนะคะ ว่าทำไมอยู่ๆทำแบบนั้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ